ได้เอ๋ เจออีกแล้วครับกับ AOVER Channel นะครับกับสวัสดี Everybody FC Over ครับ วันนี้ AOVER Channel มีเมนูพิเศษมาอีกแล้ว นี่ฮะคุณผู้ชม หลายๆคนรู้จักครับด้วงสาคูครับ ด้วงสาคูนะครับเดี๋ยวจะ มาทอดให้กินกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เตาถ่านอีกแล้วครับ มาเราใส่น้ำมันลงไป สิ่งที่ จะทำให้ ด้วงของเรานั้นหอมนะฮะนี่ครับ ใบมะกรูดครับ เป็น อีกหนึ่งเมนูครับที่ ง่ายๆนะครับแต่ว่าวัตถุดิบเราก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับหลายๆคนอาจจะเคยทาน นะครับแต่อีกหลายๆคนอาจจะไม่เคยทานเดี๋ยวมาดูกันครับ เวลาลงทอดแล้วหน้าตาเป็นไง เอาละครับตอนนี้น้ำมันของเรานะฮะร้อนได้ที่แล้ว สิ่งแรกที่เราลงไปก็ ใบมะกรูดก่อนเลยครับ ใบมะกรูดครับ
ปลาโดนกล้องปลาโดนโทรศัพท์
นี่ครับใบมะกรูด แม่ สุดยอดเลยนะฮะ แรงหน่อย มีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ
ตากล้องแสบอ่ะ
ธรรมดาครับ แต่กล้องบอกแสบ ครับ ทอดใบมะกรูด แล้วเราลงด้วงเลย
เบา
ครับดูนะครับ
เบาเบาเบาพ่อเบา
ปูปลาปูปลา ปูปลาปูปลาครับ เห็นไหมคุณผู้ชม เราเคยมีอดีตนะครับ ปูเคยระเบิดขวดนะครับเจอโอระเบิดกระทะเข้าไปฮะ นี่ครับเราทอดไปเรื่อยๆครับ ใส่กระทะเลยครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ มันเยิ้มๆฮะ หมายถึงมันในตัวมันนะ เดี๋ยว เรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนหน้าตามันเป็นยังไง ไอ้ตอนหน้าตาที่มันจะสุกแล้วนะครับ ผมจะต้องทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ตัวมันก็เริ่มพองแล้วครับ จริงๆมันทำได้หลายเมนูนะ แต่บางคนเขาอาจจะกินดิบกันนะครับ อาจจะกินดิบกัน ก็มี นะครับ บางคลิปที่โอเห็นนะ ก็จะกินดิบกันเลย ตัวยังดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ นะครับ แต่ไม่ไหวอ่ะ ไม่กล้า นะครับ อย่างของโอที่ได้มาคือน็อกน้ำแข็งมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอน เวลาหน้าตามันสุกเป็นยังไง ครับ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วฮะ มี FC มานั่งรอแล้วครับ อยากกิน นะครับ สวัสดีกล้องคุณผู้ชมด้วยลูก ลูกเตรียมทิชชู่ยัง เดี๋ยวแล้วนะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ดูมันจะตัวเป่งๆ ดูดิมันน่ากินนะดูอะแต่พอเวลามันขึ้นมาโดนความเย็นนะคุณผู้ชมดูนะ มันจะหด มันจะหด นะครับ เอาละ ได้ที่แล้วครับคุณผู้ชม ถึงเวลา สแต็ก สแต็กมันแปลว่าอะไร มันแปลว่ากินเหรอ ใต้คลิปครับ คอมเมนต์มาด้วย คนอีสาน ใครเป็นคนอีสาน ใครรู้ตัวว่าเป็นคนอีสานนะครับ สแต็กแปลว่าอะไร คอมเมนต์ให้โอหน่อย คลิปหน้าเราจะลงใต้กันนะครับ คลิปหน้าเราจะลงใต้กัน เราไปอาหารอีสานกันเยอะแล้ว เราจะลงใต้กัน เอาละ ได้เวลาตัก อู่ร้อน นี่เตรียมนะครับ จะเป็น ทิชชู่รองหน่อยนะครับ ครับ ปั๊บ โอ้โหน้ำมันเยิ้มเลยครับ ปั๊บ มันมีมันในตัวมันนะคุณผู้ชม ไอ้อย่างเงี้ย โปรตีนมากกว่าเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อหมูอีกนะ ยิ่งหลายๆเท่าเลย กี่เท่ากี่ เขาเรียกอะไรอ่ะ สมมุติว่าไก่1กิโลกับ ด้วง1กิโลปริมาณโปรตีนมากน้อยแค่ไหนใครรู้ คอมเมนต์มาครับใต้คลิป เดี๋ยวเราไปดูกันตอนทาน กลับสวัสดี everybody FC AOVER CHANNEL อย่างเป็นทางการครับผม เสร็จแล้วนี่หน้าตาเป็นงี้ครับ ด้วงสาคูนะครับ ถ้าเล็กกว่านี้หน่อยก็จะเป็น หนอนไหม ด้วงไหมที่เรากินกันบ่อยๆ อยากให้คุณผู้ชมดูชัดๆนี่ครับ เห็นไหมฮะ โอ้มันใหญ่มากเลยคุณผู้ชม นี่ ทอดเสร็จแล้วครับเป็นอย่างนี้ครับผม นะครับ ก็สวัสดีกับวัน หวยออกครับผม ใครถูกหวยกันก็ ส่งคอมเมนต์มาใต้ลิงก์ได้นะครับผมเฉี่ยวไปนิดเดียว ซื้อ51เอา52ข้างบนนะ นี่ครับ แป้งหวานครับ โรยไป แป้งหวาน จริงๆต้องเข้าแล้วนะเนี่ยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเนี่ยใช้ทุกรอบเลย นะครับ แป้งหวานใส่ป้าย ตามด้วย พริกไทย ครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะคุณผู้ชมดู ฝนไม่ตกครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับคุณผู้ชมที่ AOVER CHANNEL เห็นว่าแปลกดี นะครับ จริงๆแล้วเขากินดิบได้นะบางคนบางคลิปอะที่โอเห็นนะเขากินดิบนะไม่ไหวอะมันหยุยมันหยุยครับผม โอเลยเอามาทอดครับ ลูกสาว มากินกับป้าเร็ว ลูกสาวนะครับ ลูกสาวตัวน้อยนะครับ นั่งกับป้า นี่สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีคุณผู้ชม เอาละได้ที่ครับ ชิม โดยมือกล้าตายครับโอ้ไม่สนใจเลยอ่ะ เก็บไป ก็เป็นเมนูแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ อาจจะ หาทานได้ยาก อร่อยครับ โอ้ขออนุญาตไม่ทานปากมัน เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คือในตัวมันเนี่ยนะ อันนี้คือตัวมัน นะครับ อันนี้ปากมันครับ ปากมันมี ฟันที่ใหญ่มาก ฟันที่ใหญ่มาก เนี่ยฟันมันเนี่ยอย่างเงี้ย มันกัดเรานะคุณผู้ชม ตอนดิบๆอ่ะตอนไม่ใช่ดิบๆเขาเรียกตอนมันเป็นๆอ่ะนะครับ ขออนุญาตไม่กินนะ อร่อยคุณผู้ชม วันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ระหว่างถ่ายทำ ปุ๊เคยระเบิดขวดครับ เจอโอระเบิดกระทะเข้าไป อร่อยจริงคุณผู้ชม คือตอนแรกอ่ะ ก่อนจะทอดนะ มันจะมีมันๆในตัวมัน แต่พอทอดเสร็จปั๊บ ข้างในมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ยังมีนะ มันก็ยังมีอยู่ นะขาวๆเห็นไหมครับ ขาวๆเห็นไหมครับ ยุงเยอะครับ ยุงเยอะ บ้านสวน เป็นเมนูกินเพลินๆครับ เอาซะใบมะกรูดเกือบไหม้เลย เป็นเมนูกินเพลินๆครับ ใบมะกรูดครับ กรอบ ไอ้เจ้า ด้วง สาคูเนี่ย จริงๆมันมีโปรตีนเยอะนะ โปรตีนเยอะมาก นะครับ พวกแมลงพวกอะไรโปรตีนเยอะมาก ถ้าเทียบกัน กับ พวกเนื้อหมู เนื้อวัว อันนี้เยอะกว่า หาคำตอบครับ ระหว่างเนื้อหมูกับเนื้อวัว1กิโลเทียบเท่ากับ ด้วงสาคู1กิโล ปริมาณโปรตีนใครเยอะกว่ากัน ใต้คลิปครับคอมเมนต์มาเลย คลิปดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดผู้สนับสนุนอย่างผู้ชม นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ AOVER Channel ได้ทำงานต่อ คลิปหน้ามีอะไรให้ดูเดี๋ยวเราเจอกันครับ สำหรับวันนี้ ขออนุญาต ให้ตากล้องแล้วก็ ทีมงาน ได้ทานก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ